วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ทุกคนจะได้ตามหนุนพ่อลูก เอแป้ง ในการเดินทางสำรวจวิสาหกิจชุมชนในเมืองเก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทย นั่นคือการเยี่ยมชมชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาหินกลิ้ง ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ แต่ที่น่าสนใจคือทริปนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางท่องเที่ยวทั่วไป พ่อลูก เอแป้ง จะพาผู้ชมไปสำรวจวิสาหกิจชุมชนที่มีความหลากหลาย และเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนนี้ ซึ่งเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์อาหารที่มีชื่อเสียงอย่างผงข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวพองไรซ์เบอร์รี่ การเดินทางเริ่มต้นที่เมืองเก่าเวสาลี ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม จากนั้นเดินทางไปยังหมู่บ้านที่เป็นแหล่งปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่คุณภาพดีในตำบลวังน้ำลัดนี่คือที่ที่แม่ทองเม็ด ผู้นำกลุ่มวิสาหกิจชุมชน จะพาพ่อลูก เอแป้ง และผู้ชมไปชมนาข้าวไรซ์เบอร์รี่ และเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาดการเข้าป่าเพื่อเก็บผักหวาน และผักพื้นบ้านที่ใช้ในการทำอาหารพื้นถิ่น การเดินทางนี้ไม่ใช่แค่เพื่อชมสถานที่ท่องเที่ยวแต่ยังเป็นการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน และส่งเสริมการบริโภคผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอีกด้วย ใครที่สนใจในการสนับสนุนหรือแค่อยากลองชิม ผลิตภัณฑ์อาหาร ที่ได้รับการแปรรูปจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุกคนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ช็อป ดอท บักกะบู ดอท ที วี อย่าพลาดติดตามกันไปที่ช่อง เจ็ด เอช ดี หรือบักกะบูทีวีเพื่อชมการเดินทางของพ่อลูก เอแป้ง ในรายการ มิตรรัก ทั่วไทย วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาพร้อมสำรวจวิสาหกิจชุมชนและสินค้าท้องถิ่นกันเถอะ คุณคิดว่าการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน เช่นนี้มีความสำคัญอย่างไรกับการพัฒนาท้องถิ่น อยากรู้ความเห็นของคุณเลย